เป็นเรื่องราวที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์นะครับวิพากษ์วิจารณ์วงการละครไทยบ้านเราครับมีการแคปนะครับเป็นภาพนะครับจากรายการฟ้ามีตานะพูดชื่อได้มีการแคปภาพภาพหนึ่งมาเป็นภาพนางเอกที่นอนป่วยอยู่บนเตียงนะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับ detail ตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีแล้วจะให้กลับมาดูละครไทยได้ยังไงนี่ก็เป็นเรื่องถกเถียงกันอีกฝ่ายก็เอาข้อมูลมาบอกข้อมูลข้อเท็จจริง ทำเอาคดีพลิกเหมือนกันนะครับเนี่ยครับดราม่าละครดังนะครับที่มีนางเอกเนี่ยนั่งอยู่บนเตียงหัวกระเซาะกระเซิงนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลมีการแคปภาพภาพนี้มาวิพากษ์วิจารณ์กันครับว่าทีมงานที่ทำละครเรื่องนี้เนี่ยดูถูกคนดูไหมนะครับสุดท้ายมันมีคนมาเฉลยจนเรื่องราวเนี่ยกลับตาลปัตรเหมือนกัน เนี่ยครับมันมีการถกเถียงกันอยู่ในโลกออนไลน์นะครับมีคนตัดคลิปบางส่วนของรายการฟ้ามีตาครับซึ่งเป็นละครสั้นชื่อตอนว่าผมของใครออกอากาศเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับมีการแคปมาวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งครับผ่านทาง TikTok ส่วนหนึ่งเนี่ยมีการมองครับว่าทีมงานทำละครเนี่ยไม่ให้เกียรติคนดูครับเพราะวิกผมที่เลือกให้ตัวละครหลักที่เป็นผู้หญิงที่นั่งอยู่บนเตียงเนี่ยเป็นนางเอกเนี่ย มันค่อนข้างจะชี้ฟูนะเก็บงานไม่ละเอียดหรือเปล่าเหมือนไม่ได้ใส่ใจการทำ production ครับนี่จะทำออกมายังไงก็ได้เหรอแล้วอย่างนี้เนี่ยจะให้คนกลับมาดูละครไทยได้ยังไง นี่ มีคนที่เห็นต่างครับอีกฝ่ายก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับเอาข้อเท็จจริงมาพูดกันเลยมาโต้กลับเขาบอกว่ารายการฟ้ามีตาเนี่ย ไม่ใช่กองละครที่มีงบประมาณเยอะแยะอะไรมากมายอีกทั้งถ้าไปดูละครแบบเต็มเรื่องเนี่ยก็จะทราบว่านางเอกเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ทำคีโมจนไม่มีผมแล้วเพื่อนนางเอกไปหาวิกนี้มาให้ใส่ แต่มันยังไม่พอดีเพราะเพื่อนของนางเอกเนี่ยจงใจจะแกล้งนางเอกแฟนของนางเอกเนี่ยจึงไปหาวิกที่สวยเนี่ยมาให้ใส่ก่อนจะมาเฉลยว่าวิกใหม่ที่ทำมาจากผมของแฟนเก่าที่ตายไปแล้วนี่ตอนมีชีวิตเนี่ยจะตัดผมและส่งผมเพื่อให้ไปทำวิกผมสำหรับคนเป็นมะเร็งครับ เขายังบอกครับว่ายอมรับว่ามันเป็นพล็อตเรื่องที่ดีนะแต่คนตัดมาแค่ส่วนเดียวแล้วก็กลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นอย่างที่เห็นเนี่ย ซึ่งก็มีคนเข้ามาย้อนแย้งครับบอกว่าแล้วทำวิกให้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ อีกฝ่ายก็ให้ข้อมูลกลับไปเหมือนกันบอกว่าอยากให้ลองไปดูละครตัวเต็มๆก่อนนะวิกอันเนี้ยคือวิกที่คนอื่นเขาซื้อมาให้ตัวละครคนนี้ใส่มาให้นางเอกใส่นางเอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้ากับตัวเองไหมในรูปที่เป็นประเด็นกันอยู่เนี่ยนางเอกเขาลองใส่ครั้งแรกครับจึงไม่ได้มีการหวีไม่ได้มีการจัดส่วนฉากอื่นๆเนี่ยก็ดูปกติ นอกจากนี้นะครับในเรื่องราวดราม่าเรื่องนี้เนี่ยยังมีคนเข้ามาแสดงความเห็นว่าทำไมต้องเอามาล้อให้เป็นเรื่องตลกด้วยคนที่ดราม่าเนี่ยไม่ได้ดูบริบทหรือจุดประสงค์ของการทำละครที่สื่อออกมาอย่างนั้นเหรอ ถามว่าใครใส่วิกแล้วมันเนียนเหมือนผมจริงบ้างตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย ก็น่าคิดนะครับเป็นเรื่องที่ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์ วงการละครไทยอีกครั้งครับ
บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟน้องบะจ่างน้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผม อีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับ งานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ ภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland 2022 นะครับ ไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้น 4 ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้ เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับจนถึง 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ